Top Quality เลยที่ปุ้มใส่อยู่เนี่ย สวยมาก มีมาวงเดียวนะคะ วงนี้เนี่ย เป็นหยกพม่าธรรมชาตินะคะเขามีทั้งเขียว Milky Green มีทั้งเขียวจักรพรรดินะคะ มีทั้งเขียว Green Apple โอ้โหหกลกซิ่วเลยนะคะ สวยงามเนี่ยปุ้มใส่ให้ชมเนาะ เป็นหยกพม่าไทยเอนะคะ ปกตินะวงนี้เนี่ย หน้าร้านนะคะ 100,000 บาท สวยงาม เดี๋ยวจะส่องไฟให้ดูเนาะ วันนี้ 50% ไปเลยค่ะ 50,000 บาท สวยมาก เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอนะคะ เนี่ยถือว่าเป็นฮกลกซิ่วได้เลยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง 3 สีอยู่ในวงเดียวกันเลยนะ อันนี้เขียวกับดำเลยนะคะ แล้วก็แกะสลักนะคะ เป็นพฤกษานานาพันธุ์นะคะ ก็คือความร่มรื่นร่มเย็นเป็นสุข ขอบพระคุณค่ะพี่ทวิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่นะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ การทักทายนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ดำเนินรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ้มนะคะ หรือคุณเอนะคะ ก็มีความสุขมากๆเลย เพราะว่าเราได้มีกัลยาณมิตรเพิ่มเนาะ ตอนนี้เนี่ยคือทางคนยังรู้จักศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินสาขาชลบุรีได้น้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝากทุกท่านช่วยกันกระจายเนาะ กระจาย สวยมาก 100,000 บาทนะคะ จัดโปรอยู่ที่ 50% ก็ 50,000 บาทค่ะ วันนี้นำมาวงเดียว เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอ สวยนะคะ วงนี้ สีนี้แบบนี้นำมาแค่วงเดียวเท่านั้น เดี๋ยวปุ้มจะวัดไซส์ให้ดูเนาะ ไซส์วงนี้นะคะ อยู่ที่ 56.4 มิลนะคะ 56.4 มิล ข้อมือปุ้มแบบข้อมือประมาณข้อมือปุ้มอะค่ะ ปุ้มจะใส่ออกหลวมนิดนึง 56.3 นะคะ แล้วก็มาดูความหนา ความหนาอยู่ที่ 10.6 มิลนะคะ ความหนาของกำไลนะคะ 10.1 10.6 มิล ป่าสวยงามมากนะคะ ไม่เสีย เขาเรียกอะไรอะไม่เสียราคาเลยนะคะ ถูกมากนะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอนะคะ ไหนๆเราดูกำไล top quality แล้วนะคะ เรามาดูอีกวันนี้เป็นไรนะพูด <laughs> ลิ้นมันพันกันเนาะ สำหรับชิ้นนี้นะคะ สีเขียว Green Apple เป็นหยกพม่าธรรมชาติ Type A เหมือนกันนะคะ แล้วก็แกะสลักมีทั้งเงินจีนนะคะ มีทั้ง พืชพันธุ์นานานะคะ ก็คือความร่ำรวยความร่มเย็นเป็นสุข ความเจริญงอกงามนะคะ อันนี้หมายถึง ลายของเขานะคะ จะแสดงสัญลักษณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกลายทุกลวดลายเนี่ยเขามีความหมายเนาะ นะคะ ช่างเนี่ยก็จะต้องแกะสลักด้วย จินตนาการสองวงนี้สวยมากนะคะ เป็นหยกพม่าธรรมชาติ Type A นะคะ ราคาไม่แรงเลยค่ะ ปกติหน้าร้านขาย 30,000 นะคะ 30,000 สองวงนี้ วันนี้เอาไปเลยค่ะ 15,000 บาท สวยมาก สี มีหลากสีเลยนะคะนี่อยู่ในวงเดียวกัน อันนี้ออกดำเลยนะคะ เขียวจนดำนะคะ แล้วก็มีเขียว Milky Green แล้วก็ยังมีเขียว เนี่ยเขียว Milky Green แล้วก็ยังมีเขียว Green Apple นะคะ ทำไมถึงเรียก Green Apple สีเขาจะคล้ายๆ แอปเปิลส่วน Milky Green ก็จะเป็นแบบเขียวนมนมเห็นไหมคะ มีหลายเขียวอยู่ในวงเดียวกันเลยค่ะ ถือว่าเป็นมงคลมากๆนะคะ ถ้าสองสีเขาจะเรียกกินบ่อเสี่ยงนะคะ กินบ่อเสี่ยงก็กินเท่าไหร่ไม่รู้จักหมดนะ มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ส่วนฮกลกซิ่วนะคะ ยิ่งเป็นมงคลเข้าไปใหญ่เลยนะคะฮกลกซิ่วหลายๆท่านรู้จักเนาะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ รุ่งเรืองร่ำรวยการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็อายุยืนยาวนะคะ 15,000 บาท เดี๋ยวปุ้มใส่ให้ดูเนาะสวยงามจริงๆสำหรับแบบนี้นะคะ 15,000นะคะ 15,000เนี่ยมีมา2วงเท่านั้นเอง สวยมากเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเขียว Green Apple จะเยอะกว่า อันนี้ก็จะมีทั้ง Milky Green นะคะ Green Apple แล้วก็ออกดำๆนะคะหยกดำแจมๆนะคะ จัดโปรที่ 15,000 บาทให้ดูราคาเลยนะคะ จาก 30,000 นะคะ ไซส์เดี๋ยวปุ้มวัดไซส์ให้ชมนะคะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยกำไรนะคะ ทุกท่านก็ขอให้มีกำไรนะคะ ช่วงสิ้นปีนี้ ขอให้ทุกท่านได้รับ ใครที่เป็นพนักงานรอโบนัสอยู่ก็ขอให้ได้รับโบนัสเยอะๆ ใครที่ทำธุรกิจค้าขายก็รวยๆเฮงๆ ปังๆนะคะสำหรับวงนี้เดี๋ยว วัดให้ดูนะคะว่ากี่มิล สำหรับวงนี้ก็ 54.5 มิลนะคะ เท่ากันไหมเนี่ย สองวง 54.5 กับ 55.1 นะคะ ห่างกันนิดหน่อยนะคะ 15,000 บาทนะคะเป็นกำไลหยกพม่า Type A Top Quality นะคะ ทีนี้เรามาดูหลักพันกันบ้าง เป็นหยก Type A เหมือนกัน อันนี้เลยค่ะหยกป้องไผ่ นะคะหยกป้องไผ่ ปกตินะคะ 10,000 บาทเป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอเนาะ แกะสลักเป็นรูปป้องไผ่นะคะ อันนี้หมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะเห็นไหม นะคะมีสัญลักษณ์ป้องไผ่ ตัวต้นไผ่เนี่ยเขาจะลู่ลมตลอดเวลานะคะเขาจะ never die เลยนะคะไม่มีวันตายเลยนะคะตายยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นสัญลักษณ์ของความ ยั่งยืนนะคะเจริญรุ่งเรืองงอกงาม นะคะอันนี้เป็นหยกพม่าธรรมชาติไทยเอแกะสลักเป็นป้องๆเนี่ยค่ะป้องไผ่ป้องไผ่นะคะ ลายลวดลายแบบนี้นะคะในราชวงศ์จีนจะชอบมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นมงคลมากๆเลยนะคะไผ่เนี่ยต้นไผ่เนี่ยถือว่าเป็นไผ่มงคลวันนี้นะคะนำมาจัดโปรอยู่ที่ 4,999 บาทมีแค่2วงเท่านั้นนะคะสีของเขานะคะเป็นเขียวเข้มนะคะเกือบดำเลยค่ะแล้วก็เขียว milky green แล้วก็ยังมี สีน้ำผึ้งแจม3สี6ลกซิ่วเลยค่ะ วันนี้นำมาจัดโปรอยู่ที่ 4,999 บาทกำไลป้องไผ่หยกพม่า ไซส์ A ค่ะสวยงามเดี๋ยววัดไซส์ดูนะคะอันนี้ มีมาแค่2วงเท่านั้นนะคะ 4,999 นะคะ ไซส์ของเขาอยู่ที่ประมาณ 64.8 มิลนะคะ 64.8 มิลเท่ากันเลยนะคะ2วงนี้ไซส์เดียวกัน 4,999 บาท ฮัลโหลสวัสดีค่ะ Good evening บางซีสวัสดีนะคะคุณบาริสาสวัสดีค่ะ หยกป้องไผ่ค่ะกำไลหยกป้องไผ่ ทีนี้มาดูแบบตัวท็อปกันเลยค่ะตัวท็อปกำไลตัวท็อปวันนี้ปุ้มเปิดด้วยกำไลนะทุกคนจะได้มีกำไรแค่ดูก็มีกำไรแล้วค่ะแค่ชมก็มีกำไรแล้ว อันนี้ตัวท็อปเลยจ้ะ สวยมาก เป็นหยกพม่า Type A นะคะเขียวจักรพรรดิ ดูเขียวของความเขียวของเขาสวยมากนะคะอันนี้ปกตินะคะวงนี้ 200,000 บาท 200,000 บาทฟังไม่ผิดนะคะเพราะว่าเขาเป็นหยก top quality นะคะ เวลาที่เราต้องการเก็บหยกเพื่อเก็งกำไรต้องเป็นหยก top quality นะคะเช่นหยก เขียวจักรพรรดิ Type A นะคะ เราสามารถที่จะไปขายได้ราคาเนาะ หรือจะเป็นหยกเนื้อแก้ว Type A นะคะ Imperial Jade วงนี้สวยมาก ดูความสวยของเขานะคะ ราคาขายอยู่ที่ 200,000 บาทนะคะเพราะว่าเป็นหยกพม่า หยกเนี่ยเขาอยู่ที่ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับเนื้อนะคะเนื้อหยกแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความเขาเรียกอะไรอะความใสของหยก นะคะสีของหยกนะคะ อันนี้ถือว่าเป็น top quality เลยนะคะ แกะสลักด้วยนะคะทำไม กำไลที่นี่ถึงเน้น แกะสลัก เพราะว่า ชาวจีนจะชอบนะคะ ชาวจีนจะชอบหยกกำไลแกะสลักมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะ สังเกตไหมคะกำไลราชวงศ์ต่างๆฮ่องเต้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นกำไลแกะสลักเขาจะชอบ เพราะว่าจะได้ ชื่นชมฝีมือของช่างแกะสลักด้วยเนาะ สวยมาก เขียวจักรพรรดิเลยนะคะ เขียวเข้ม วันนี้จัดโปร 50% เลยนะคะ จาก 200,000 บาทวันนี้ 100,000 บาทเท่านั้นสวยงามมาก เขียวจักรพรรดิ เดี๋ยวปุ้มวัดไซส์ให้ดูเนาะสำหรับวงนี้นี่มีมาวงเดียวเลยนะคะ Top Quality อยู่ที่ 57.9 นะคะ 57.9 สวยจริงนะคะ วงนี้สวยมาก ไปให้ดู นะคะแกะสลักลวดลายเป็นพฤกษา นานาพันธุ์นะคะ สีเขียวจักรพรรดิ มีเขียวเข้มนะคะ เขียวแบบ เขียวเขาเรียกว่าเขียวอะไรล่ะ เขียวคล้ายๆเขียวมรกตเลยนะคะ อันนี้เป็น top quality เลยนะคะ 100,000 บาทค่ะ 100,000 บาท เนื้อก็ค่อนข้างหนาอยู่นะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง วันนี้นะคะ 100,000 บาท สวยงาม กำไลหยกเขียวจักรพรรดิท่านใดนะคะ อยากจะนะคะ เอาใจภรรยานะคะ มอบเป็นของขวัญให้วันปีใหม่ให้ภรรยานะคะ จัดได้เลยค่ะ 100,000 บาทเท่านั้นนะคะ งดงามนะคะ แล้วเราก็ ดูซิว่ากำไรหมดหรือยัง โอเค ทีนี้เรามาเป็น สร้อยข้อมือบ้างค่ะกำไรไปหมดแล้ว มาสร้อยข้อมือบ้าง
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตระการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ